หลังจากใช้แมกมา1 เดือน
ครับ
พี่น้องครับ ดูใบ ดูใบ หลังใบ ดูหน้าใบ ดูใบแตกอ่อนใหม่ ดูหลังใบ ดูหน้าใบ ดู สวยไหม
สวยเลยครับผม
สวยไหมเนาะผมยังชมว่าโอ้โห ผม อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นยูทูบอะไรดอกลูกมันทำให้ก็เลยมากดดูไป
อืมครับ
กดฟังเพลงก็กดดูพวกนี้เลยแต่ว่าไล่ไปหาก็ไม่เป็น ไม่เป็นดอก
คือเจอแมกมาใน YouTube ก็เลยกดสั่ง
ใช่กดสั่งเลยสั่งวันนั้นเลย
ครับ สั่งวันนั้นเลย
ใช่ผมดูปุ๊บผมสั่งเลย
ไม่คิดมากเลย
ดูอยู่2 รอบ
ครับ
ตอนเช้าผมมันตอนก่อนผมมันมีเปลนอนอยู่ผมมานอนกดดูเปล ขี่รถ เข้าไปกินข้าวเที่ยงออกมาปั๊บดูอีก มันใช่ไหมวะวะเดี๋ยว